นายมนชีพศิวศินากูลหรือครูเป็ดว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตบางกะปิพรรคสร้างอนาคตไทยและประธานภาคการศึกษา โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เปิดเผยว่าเพิ่งไปอุบลมาก่อนลงเครื่องมองจากหน้าต่างเครื่องบินตกใจว่าขนาดนี้เลยเหรอ หลายๆที่ก็อย่างที่เห็นแทบจะมิดหลังคาบ้านทางการบอกว่าวันที่ผมไปน่าจะยังไม่ใช่น้ำสูงสุดเพราะน้ำจากจังหวัดอื่นจะไหลมาเติมที่อุบลอีกในวันถัดๆไปก็ยังนึกไม่ออกว่าพี่ที่อยู่บนหลังคาแกจะใช้ชีวิตยังไงเรือที่มีอยู่ไม่กี่ลำก็ไปขนคนเข้าของออกมาบนพื้นที่แห้งได้ครั้งละไม่มากนักแล้ววันหนึ่งก็ขนได้ไม่กี่เที่ยว ได้มีโอกาสนั่งคุยกับพี่ๆเกษตรกรพวกนี้เขาชอกช้ำมากปีนี้ข้าวราคาแย่พี่ๆหลายคนถึงขนาดปลูกข้าวมาแล้วยังไม่ไปขายให้คนกินหรอกเอาไปให้หมูกินแล้วขายหมูยังพอได้ตังค์มากกว่า มีพี่คนนึงย้ำอยู่หลายครั้งว่ามันแค้นมันแค้นขายข้าวได้เงินตั้งเท่าไหร่ก็ต้องเอาไปใช้หนี้ปลายปีหมดแล้วที่ทำให้แกแค้นมากคือสมมุติสิ้นปีจ่าย 30,000 บาทเป็นดอกเบี้ยซะ 20,000 กว่าตัดเงินต้นได้ไม่ถึงหมื่นแกใช้คำว่าชาวนาต้องปลูกข้าวเอาไปเลี้ยงธนาคาร แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือปีนี้ขายข้าวไม่ได้ราคามีเงินไม่ถึง 30,000 บาทก็ต้องไปกู้หนี้มาเอามาใช้หนี้เก่าเรียกว่าต้องไปกู้ต้นเอามาใช้ดอก ผลที่ตามมาคือยอดเงินที่ต้องใช้แต่ละปีเพิ่มขึ้นทุกปีไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดไปอยู่ตรงไหน ผมชวนพี่ๆเกษตรกรคุยก็พยายามให้เกิดเสียงหัวเราะเฮฮาเพื่อไม่ให้บรรยากาศมันเครียดแต่เห็นเลยว่าหลายคนหัวเราะไปก็น้ำตาไหลไปฝั่งผมหลายคนก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่ไปด้วยชีวิตจริงที่ไม่รู้ว่าการชดใช้หนี้มันจะไปสิ้นสุดตรงไหนมันเศร้ามากนะครับ